สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถใช้งาน 1 คันครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ มาเช็คมาชมแท็กซี่ปลดป้ายดูบ้างนะครับ ตัวนี้ปี 2009 นะครับ เป็นโฉมเดิมนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกติ ลงล้อแล้วก็ทำสีไว้ให้นะครับ เป็นล้อ 17 นะครับ คันนี้ปี 2009 1.6 เกียร์ธรรมดาครับ 79,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจและถูกตาเข้าใจในแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เช็คงานให้มาเรียบร้อยนะครับ เช็คช่วงล่างเกียร์และเครื่องยนต์ใช้งานได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับคนที่เข้าใจและ หารถใช้งานนะครับ คันนี้ถ้าเรามาเล่นแท็กซี่ปลดป้ายเราจะได้สภาพ ได้ปีแล้วก็ได้ทรงนะครับ ทรงก็จะยังไม่ตกยุคเท่าไหร่นะครับ 79,000 บาท ถ้าเราไม่เล่นแท็กซี่ปลดป้ายก็จะตกไปที่นู่นเลยครับ ประมาณว่าโซลูน่าหยดน้ำหรือซิตี้ปี 2001 2002 นะครับ ก็จะเทียบราคากับทรงก็จะอยู่ที่ประมาณ แนวนั้นนะครับ แต่ถ้าเล่นแท็กซี่ปลดป้ายก็ได้สภาพได้ทรงแล้วก็อะไหล่ดูแลได้ง่ายครับ ไม่แพงครับ ขึ้นกับตอนที่เราไปคัดรถนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจหรือไม่ค่อยมีความรู้อยากได้ไว้ใช้งาน ก็ต้องหาเพื่อนหรือจ้างช่างไปช่วยดูก็จะเบาใจครับ เช็คช่วงล่างเครื่องยนต์ให้ได้พอประมาณนะครับ แล้วก็ไปดูเอาไปใช้งานก็คงต้องมีเก็บทำตามอาการนะครับสำหรับแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อม ความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเน้นโทรเจรจานะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เบื้องต้นเช็คแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นรถมือ2และก็เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ความเข้าใจก็ต้องมีพอประมาณนะครับ ในการนำไปใช้งาน อาจจะมีต้องเก็บทำก็ค่อยว่ากันครับ ให้เราไปเช็คสภาพแล้วราคารับได้ สภาพ ใช้งานได้ปกติ อันไหนที่มีเก็บทำเล็กๆน้อยๆค่อยว่ากันครับ โดยรวมนะครับก็ถือว่ายังทรงสวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่น่าใช้ครับ ต้องไปดูรถทดลองขับ แล้วก็พาเพื่อนพาช่างไปเช็คนะครับ ก็จะทำให้ท่านมั่นใจขึ้นในการนำไปใช้งานนะครับ หาข้อมูลและการซ่อมบำรุงได้ใน อัลติสขับครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ Facebook มีคนรีวิวครับ